เชียร์ลีดเดอร์และกองเชียร์จากคณะสีแดง ไกรสอนศรีชาติ จับเวลาค่ะ
เทศกาลตรุษจีนถือเป็นเทศกาลปีใหม่ตามปฏิทินจีน ถือเป็นวันสำคัญสำหรับชาวไทยเชื้อสายจีน เพราะเป็นวันที่รำลึกถึงเทพเจ้าและบรรพชน รวมไปถึงวันที่ครอบครัวต่างมาอยู่ด้วยกันพร้อมหน้า พวกเราคณะสีแดงจึงขอนำพาทุกท่านมาร่วมสุขสันต์กันแบบชาวไทยเชื้อสายจีนได้ ณ บัดนี้
ตรุษจีนทุกปี เป็นวันดีของลูกจีนในเมืองไทย พาลูกพาหลานกราบกรานผู้ใหญ่ จุดธูปบูชาเทวดาฟ้าดิน เป็นวันรวมรักรวมญาติครั้งใหญ่ หมูเห็ดเป็ดไก่ตั้งโต๊ะสุรารินไหว้เจ้ารำลึกบุญคุณฟ้าดิน ให้เรามีกินมีใช้ตลอดมา ซินเจียยู่อี สินมีหัวใจ ให้แข็งแรง ให้โชคดี ตลอดปีไม่มีโรคภัย ซินเจียยู่อี สินมีหัวใจ ให้ร่ำรวย ให้มั่งมี ให้ขายดีทั้งปีตลอดไป ตรุษจีนชื่นบาน เทศกาลสำราญของลูกจีนลูกไทย แต่งตัวสะสวยกวยลีปีใหม่ วันจ่ายวันไหว้ของกินมากมี อากงอามากับอาเฮียอามวย อาซอคนสวยอาเจก็ใจดี อากูอาแปะและอาเจกอาอีตรุษจีนปีนี้ขออังเปาซองใหญ่ ซินเจียยู่อี สินมีหัวใจ ให้แข็งแรง ให้โชคดี ตลอดปีไม่มีโรคภัย จึงเชื้อสายจีนแต่หัวใจมัน เป็นความผูกพันของแผ่นดินและผืนใจ ซินเจียยู่อี สินนี้หัวใจขอให้เมืองไทย หัว ชัยตลอดกาล
ขออัญเชิญบทเพลงประจำสถาบัน มา โรงเรียนเทพศึกษา
เกมเพลย์กี่นาที
อ่า